หรือยังคะ
คือมันมีคนจีบแต่ว่ามัน <laughs> อธิบายไงดีคือตอนนี้หนูก็เริ่มคิดแล้วว่า เป็นเพราะว่ายังไม่เจอคนที่ถูกใจหรือว่าจริงๆแล้วคือ ก็มีความสุขในแบบที่เป็นอยู่หนูก็เริ่มสับสนเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่ได้มีความรู้สึกแบบ ไม่อยากมีความรักหรืออะไรนะคะคืออยากมีความรักเสมอเพียงแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีความรู้สึกแบบ ขนาดคนมาแบบชวนคุยชวนไปนู่นนี่คือคุยได้แต่ว่าถ้าแบบเมื่อไหร่ที่ถูกชวนไปออกเดทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะยังแบบยังไม่อยากไปอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยตัวเองได้
เออก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะเราก็มีความสุขกับตรงนี้แต่ว่าก็อยากมีแฟนไหมก็อยากมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคนที่เข้ามาเขายังไม่ตรงใจเรา
เออ หนูก็เลยคิดว่าหรือว่ามันก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบยังไม่มีใครที่แบบเออคลิกกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นการส่งสัญญาณหรือเปล่าว่า
ไม่ได้บอกใครเลยค่ะไม่ได้พูดถึงใครเลยนะคะ
แต่ว่าอันนี้เรียกว่าเป็นการกลัวการเดทในช่วง
ไม่ได้กลัวค่ะแต่ว่าด้วยความที่เรายุ่งด้วยพอเรายุ่งเสร็จอะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเวลาที่เราเหลืออันน้อยนิดอะเรารู้สึกว่าเราอยากเก็บเออเราอยากเก็บให้ตัวเองก่อนอะไรอย่างงี้ด้วยจริงๆถ้าเกิดว่าว่างขึ้นหรือว่าแบบเจอคนที่เราแบบคลิกกันมากขึ้นก็อาจจะแบบมีโอกาสมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถอยไปเยอะไหมคะหนุ่มๆถอยไปเยอะไหม
ไม่จริงๆทุกคนที่เข้ามาคือคุยกันเป็นเพื่อนกันหมดเลยค่ะ
มีหายหน้าหายตาไหมขอไปเดทก็ไม่ไปไปทานก็
ต้องอดทนค่ะ
คนที่จะทำให้ปางแบบกระตือรือร้นที่อยากจะแต่งตัวออกไปเดทได้จะต้องเป็นคนยังไง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะอาจจะต้องเป็นคนที่แบบ จริงๆเรา <laughs> ชอบคนที่แบบ ชอบคนที่เขาไม่แบบว่าชอบเราแต่เขาไม่ได้แสดงออกอะมันรู้สึกว่า
มันดูท้าทายเหรอ
มันรู้สึกว่าตัวมันรู้สึกว่าเราเป็นธรรมชาติดี อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราไม่ได้รู้สึกกดดันว่าเขาจะแบบเข้ามาจีบอะมันเลยทำให้รู้สึกว่าแบบเออดีกว่า
ต้องมาแนว
ใช่หนูตอนนี้เลยรู้สึกว่าตัวเองแบบแอบโรคจิตนิดๆชอบคนแบบนั้น <laughs> ชอบคนที่แบบว่าดูไม่ได้มาจีบอะไรอย่างเงี้ย
จีบแบบไม่จีบ
เออใช่ค่ะ
มาแบบได้ความสบายสบาย
เออเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างล่าสุดก็โอ้ที่เราไป happy birthday
<laughs> Happy Birthday โอบจริงๆก็เพิ่งผ่านวันเกิดเขามาค่ะก็
คนก็ยังจับจิ้นอยู่ว่ามีโอกาสไหม
เออ มันเหมือนเดิมค่ะก็คุยกันเรื่อยๆ <laughs> หมายถึงว่า เหมือนเดิมคือก็คุยกันในฐานะแบบคนรู้จักคนหนึ่งเฉยๆก็คุยกันว่าอัปเดตชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆ
เขาขายจีบไม่จีบ
เขาไม่ได้จีบ
อันนี้ไงเราไม่รู้หรือเปล่า
<laughs> ไม่น่าพูดเลยนะ ไม่รู้ค่ะไม่ได้จีบค่ะแต่เขาไม่ได้จีบอันนี้ตอบได้ว่าไม่ได้จีบค่ะ
ว่าถ้าเป็นแฟนจีนก็คือแล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่แฟนๆเลยค่ะจริงๆเวลาเรามีโอกาสได้เห็นแบบคนจิ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็น่ารักดีแบบเข้าไปดูคลิปเขาก็ตัดกันเขาก็เออน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิดเดียวอ่ะเขามโนกันใหญ่
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้มันจะมีความเป็นไปได้ไหมเพราะว่า เราก็โสดนั่นก็โสดอะไรอย่างนี้
คือมันเหมือนกลายเป็นว่าพอคนมาจิ้นมันก็เลยเหมือนเราก็ได้คุยกันมากขึ้นหมายถึงว่าก็คุยเรื่องข่าวคุยเรื่องอะไรตลกขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบอัปเดตเรื่องแบบผลงานเรื่องอะไรคุยกันปรึกษากันมากกว่าค่ะ
เขามีถามไหมว่ามีคนมาจีบเราไหม
ไม่มีโอ้ไม่ถามไม่ถามไม่ถามค่ะ
เขามีชวนไปเดทไหมคะ คนนี้ชวนไหมคะ ชวนไปกินข้าวไปทานข้าว
ไม่พูดแล้ว
เขินแสดงว่า
ไม่พูด ไม่ตอบไม่ตอบแปลว่า
แปลว่าไม่จีบ
พอแล้วพอแล้ว
ว่าคือช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากเป็นคนของตัวเองก่อน
ใช่ค่ะแต่ว่าแบบหมายถึงว่าแบบพูดคุยได้มีความสุขกับชีวิตไม่ได้แบบฉันจะไม่มีความรักหรืออะไรเงี้ยไม่มีทางเป็นอย่างนั้นแน่นอนค่ะแต่ว่าแบบ ก็อยากแบบ <laughs> อยากแบบพูดคุยอยากทำความรู้จักกับคนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ใครมาจีบต้องอดทนก่อนใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ค่ะจะจีบหนูต้องอดทนค่ะ
ปรางรู้ไหมว่าแบบผู้ชายบางคนเขาจะมองเราแบบ มันสวยแบบเกินเอื้อมแบบว่าสวยแต่แบบไม่กล้า
<laughs> เนี่ยก็พยายามทำตัวตลกอยู่เนี่ยค่ะ
บางคนแบบเฮ้ยเออสวยไปแบบฉันไม่จีบละ
<laughs> สวยด้วยตลกด้วยค่ะเออ จีบได้ค่ะ
ได้ครบเครื่อง
<laughs> สวยด้วยตลกด้วยจีบได้แต่ชวนออกเดทอาจจะยังไม่ไปค่ะ
เราต้องอดทนด้วย
<laughs> ต้องอดทนค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.